สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาด้วยนะครับผมคลิปนี้มาอยู่กันที่กว๊านพะเยานะครับ มากับเซียนเก่งนะครับ วันนี้พามางัดหาชะโดไซส์จิ๋วไซส์เล็กนะเก็บปลาเค็มกันไปทั่วเลยนะครับ รวมๆก็2วันนี่เก็บไป15ตัวนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับจะได้วัดจะอะไรเดี๋ยวไปดูกันในคลิปนะครับผมไป สวัสดีเพื่อนนักตกปลาด้วยนะครับผมทริปนี้ก็มาอยู่ที่กว๊านพะเยานะฮะ กลับบ้านมาเพื่อมาตกปลาเลยนะครับก็เซ็ตคันชะโดมาเลยครับ รอกเป็นทาทูล่า P3 ช็อคหน้า50ปอนด์นะครับผมแล้วก็ คันเป็นเดโทน่า ทีเล็กนะครับ 12-25 นะ กะว่าชะโดบินนะฮะ <laughs> ก็ออกไม้กับเซียนเก่งชี้ไว้ เดี๋ยววันนี้ก็คงจะสำรวจตรงรอบๆอ่างก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวหาดูฮะว่าจะได้หรือเปล่า แต่คนก็มาตีเหยื่อปลอมเยอะนะครับตามขอบนะ ส่วนใหญ่มันก็จะมีแค่ไอ้ป๊อกเลยที่มันยังห้าวอยู่นะ ไซส์ใหญ่นี่มันต้องจังหวะดีๆจริงๆนะครับเราถึงจะเจอมันนะ มันถึงจะกัดให้นะครับ แต่ป๊อกนี่มันแค่วิ่งมากัดเล่นๆนะ เพราะว่าก็โดนไปเยอะนะ ไม้หนึ่งฮะ ไม่เจอเดี๋ยวเราย้ายกัน โอ้โห ไอ้เหี้ยตกใจหมดเหี้ย โอ้ยนึกว่าตัวใหญ่ กู12-25 มาแล้วแต้มแรก แม่ gripper อยู่ไหนเนี่ย ว้าย เดี๋ยวนี้ไม่ได้เลยนะ ไอ้เหี้ยตายปะเนี่ย อุ้ย ไอ้เหี้ยตายปะเนี่ยไม่ตายนะ โอ้โห ผมต้องเก็บแล้วนะเนี่ย โอ้โหเข้าตาฮะโอ้แย่เลย ไหนชะโดป๊อกอะ โอ้โห
นั่นน่ะผมไปโดนกอบบัวไป กระโดดปลาลงมาตัวนั้นครบตัว
มิด
กอบบัวตัวข้างนี่
เอาออกมาออกมา มึงลงไปข้างล่างดิ ยกขึ้นมาวะ โอ้ไม่ขึ้นแล้วอ่ะ ต้องลงน้ำว่ะเพียน
รุดนี้ก่ะ
โอ้โหต้องลงน้ำว่ะเพียน
รุดกัน
ไม่น่าหลุดหน้าเบ็ดนี่
นี่นะ
ฮะ โห
ลองดู
ลงไปเลยมึงลอยน้ำได้อ่ะเหยียบหญ้าไป
ยังได้อยู่ไหมวะ ขูดเลย เหมือนเปี้ยบอกคุ้มข่าวอะ
เฮ้ยเสียดายแล้วอ่ะเก่งซื้อต่อเห็นไหม อ๋อเที่ยงคืน ขึ้นมามึงขึ้นมา มึงขึ้นมา
ลอยลอยบอกเลยลอย
มึงขึ้นมา เออ ไม่ต้องมุด
ลอยลอย
ถ้ามีปลาจิบปลาเฮ้ย นี่ เฮ้ยหยุดหยุดหยุดเก่งหยุด หยุดจุ๊บ เออ เออ กันไปทักนะเพียน
ตัวที่ฝามา
เสียงเก่งว่าวอ่ะ ใน
ปูนแล้วนะ โอ้โห
ไม่แต่มันไม่เห็นตัวอยู่ตั้งหลังนะ
ไม่หันอยู่หันอยู่จริงหันอยู่ มันสองตัวไหลนะไอ้เจ้า
ต้องหยุดรอมันเลยอะ <laughs> เออมันตามไม่ทัน มันว่ายแบบนั้นเห็น ลองยุดดูดิ เนี่ย เช็คสายดู <laughs> กูว่าแล้วอีกตัวหนึ่ง
เออให้เพิ่งเอาได้หนึ่งตัวนะ
<laughs> อุ้ยเฮียโรยยังวะ ตายละ <laughs> 7ตัวแล้วเนี่ย
เออ
โอ้แค่นี้ก็สนุกแล้วนะ
ฮะ
แค่นี้ก็มันแล้ว
เออ
เมื่อกี้มันม้วนหางอยู่นะ ชะโดน้อย ไอ้เหี้ยสายเบ็ดใครวะ <laughs> ไม่ยากอะไรไซส์แค่นี้เนี่ย <laughs> ได้ไป4แล้วนะครับผม <laughs> กูว่าแล้วเมื่อกี้มันม้วนหางอยู่ ทิ้งไว้แป๊บนึง โอ้โห เย้ยไม่ได้มอง สี่แต้มอยู่ สี่แต้มอยู่ไอ้เหี้ยตัวเท่ากันหมดเลย
เฮ้ยแฮเต็มแล้ว
นะ ห้าเลย ไม่ใช่ย้ำที่เดิมว่ะ
คือไม่กินนะ มันก็ยังกินอยู่เลยไปนะ กูยังมีกับมันแล้วเนาะตัวนี้เนาะ มีทีมไหม
ชื่อ เฮ้ย ได้เหยื่อคืนเสย อุ้ย โอ้ย โอ้ย
หวานเลย
โอ้โห วันนี้เซียนเก่งนำไป2แต้มแล้วฮะ
เลยอ่ะ
เดี๋ยวเราต่อให้ก่อนนะ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โหสายยอน สายยอนหรือว่าอะไรวะ มันวิ่งย้อนอะ <laughs> อะไรวะ <laughs> นี่มันหลุมชะโดเปล่าวะ ประมาณไซโลแล้วเนี่ย หันมองฝั่งโน้นอยู่ ดีนะฮะ <laughs> ดีนะมันไม่กัดหมด พี่พาย ชมบรรยากาศริมกวานพะเยานะครับ อุ้ยเก่ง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  โอ้ยเฮ้ย ดันน้ำมา ใบบัว โอ้โห ดันน้ำมาใบบัวยกเลยเฮีย โอ้โหนอนอยู่ โอ้โห ไม่น่าจะโดนปลานะครับ ไม่โดนปลานะ เนี่ยว่าโดนผักตบเมื่อกี้ เบ็ดยังไม่เปิดไม่อะไรเลยนะครับ โอ้โห นี่ตัวเล็กครับ ยังไม่โดน มันดักรออยู่ตรง ตอนนี้ยังไม่โดนเบ็ดนะครับ อันไง เรียบร้อย ไอ้เหี้ยติดยาก โอ้โห งานยากนะ โอ้โห งานหยาบเลย ขาดเลยครับ ตบนะครับ อุ๊ย โอ้โห ขาด โอ้ย โอ้ย ขาดตรงนี้ผมเอาคีมตัดพอดีนะครับ น่าจะไปโดนสาย PE นะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องจบกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ 2 วันเก็บมา 15 แต้มนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ถ่ายครบทุกตัวนะครับผม ก็ยังไงคลิปนี้ก็อาจจะเป็นแค่ตอนที่ 1 นะครับ เพราะว่าผมจะอยู่หลายวันอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ไปหาต่ออีกนะครับ ไปลุ้นเผื่อเจอไซส์ใหญ่นะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย